อ่ะนะครับ ครับอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทยี่สิบห้าพระพุทธศตวรรษ พระที่พิธีดีที่สุดในโลก อ่ะนะถ้าใครอยากจะได้ก็เอาไปนะครับ แม่ผมบอกเลยนะยี่สิบห้าศตวรรษนี้นะ ถ้าคุณ ไม่มีตังค์เยอะแต่อยากได้พระ ที่ เอ็ม สิบหก ยิงไม่เข้า เนี่ยที่พุทธคุณนะครับ ต้องบอกว่า ครอบจักรวาลเพราะพระที่มาปลุกเสก นะทั่วประเทศไทยคัดมาแต่เก่งๆนะเขาจึงบอกว่าพระที่พิธีดีที่สุดในโลก นะครับปิดสองกับเนื้อชิน สองพันห้าร้อย เนื้อชินอันไหน กับพี่ชายสมเนี่ยอันเนี้ย หนึ่งพันสองร้อย บาทส่วนนะ เนื้อว่านหรือเนื้อแร่จะเล็กกว่าเนี่ย อันนี้อันนี้เอาอันนี้สวยนะอันนี้เอา สามพันสามร้อย อันนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย อันนี้เอา สามพันสามร้อย นะครับ อ่ะใครเอาก็พิมพ์ปิดไป ครับ ใครเจดีพิมพ์ใหญ่สวยๆไม่ค่อยเจอ นี่ กระสุนเจ็ดนัดโดนทุกนัดแต่ไม่เข้าอ่ะคุณคิดว่าพระเครื่องอะไรจะสร้างนะปรากฏการณ์แบบนี้ได้ นะครับองค์นี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาท พี่ทวีปิด สามพันสามร้อย นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ที่กดหน้าวัดพระแก้วนะครับ พี่ทวีเก็บแต่พระนะอ่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะพี่วัสพล นะครับ ตอนนี้ก็ต้องขุนแผนพอแทนใช่ไหม ฮือฮาเหรียญปู่แพ้ว นี่ นะครับ เหรียญปู่แพ้วอ่ะเบาๆก่อนเอาไปห้าร้อยพอ เหรียญปู่แพ้วห้าร้อยอ่ะเบาๆไปก่อน ครับพิวัฒพลห้าร้อยหลวงปู่แพ้วนะครับคราวนี้ก็จะเหลือแต่อ้าวองค์ครูใครยังไม่มีเอาไปดูกัน เนี่ยเอาเก้าร้อย โหวันนี้มีปู่นาค ปู่บุญ ปู่จัน เรียงคู่นี่สุดๆครับปู่นาคปู่บุญปู่จัน เรียงกันนี่สุดๆครับผมจะบอกให้ อ่ะพิมพ์ปิดด้วยครับ นะอันนี้เอาเก้าร้อยบาท คุณจะสามารถไปดูชาติ ดูรักดูทองดูตะกั่วเก่าดูดินเที่ยวไปดูพระบูชารัตนราชการได้สบายอ้าวเก้าร้อยบาทองค์ครู มีองค์เดียวอยู่จะไม่โดนพระเกะ ใครเอาพิมพ์ปิดไป นะครับอันนี้เอาเก้าร้อยบาท ผมไว้ตรงนี้เนาะ นะฮะบางคนก็นะพระแท้เป็นองค์ครูเนี่ยไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเช่ากันนะ ชอบเช่าพระดังแต่ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า อ่ะพี่จะกิจปิดเก้าร้อยอ่ะองค์ครูนะครับ พร้อมแล้วนะเพื่อนๆ อยากได้อะไรก่อน นะครับคุยกันมาเลย นะอยากได้อะไรก่อน นะครับคุยกันมาเลย เหรียญปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพรแพงไหมถ้าเป็นของโรงเรียนในเรือไม่แพง นะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำลงทองเอา เอาสองพันพอ ปิดตาปู่นาค เบญจภาคีพระปิดตาประเทศไทยอยู่ในไลฟ์วันนี้ เป็นเกียรติเป็นสีกับรายการ หลวงพ่อฤาษีลิงดำลงทอง สองพัน บาท นะผมก็จะขยับใครที่อยากรู้ดูตรงไหนถามได้นะ เพราะเงินเนื้อก็เป็นเนื้อเงินเลยอะครับมีสร้างอยู่แล้วครับเพราะเงินบางคารนะ นะเนื้อเงิน มีห้วยเขตยังมีเนื้อเงินเลยครับอ่ะ สองพัน บาท นะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
เชือกห้อยพระ อ่าเป็นสีเนาะ
เอาเอาเอาแค่เชือกใช่ไหมเชือกก็ ก็จะเอา แยกได้นะเป็นเล่นไป ผมก็เช่ามาหมดเลยครับ อันนี้เป็นทองคำแท้ทั้งหมด อ่า ครับพี่คทาวุฒิหลวงพ่อฤาษีลิงดำลงทองแพงธรรมดายังแพงเลยครับ อ่ะ พระปิดตาปู่เอี่ยมเนื้อหัวบานเย็นพอจะมีให้เห็นบ้างไหม ผมเคยทำไลฟ์เอามาไลฟ์อยู่นะแต่ก็นานแล้วที่ไม่ได้เจอครับ แอดมินมีครีมไหมลูก
อืม
ไม่แน่ใจว่ามีใครเอาครีมมาเปล่า
หมื่นห้าพี่ชาชาชา
พี่ชาชาปิดอะไรหมื่นห้าเลย
สร้อยเหรอ
สร้อยจะได้นะต้องเอาครีมมาลูกมีครีมติดมาไหม
เหรียญบาทด้วย
ทองดีนะ ถ้าทองไม่ดีนะ
อืม
สร้อยก็
เหรียญบาทเหรียญบาท
อ่ะ นี่เขาทำมาพร้อมห้อยสามห่วง นะครับห่วงใหญ่อย่างนี้แล้วมีพันกว่า สามพันอันนี้ก็นะสามพันสามพัน สามสามสามเก้าอันนี้อันนี้สามพันกว่า สิบสองสิบห้า เอานะครับ บางกระพร้อมครับลูกอม สร้อยเนี่ยนะใครเอาเนี่ยไม่ต้องเอาเยอะครับ สร้อยเส้นเนี้ยใครเอานะ ผมเอาหมื่นเดียวอะ เนี่ยสร้อยเส้นเนี้ยใครเอาเอาหมื่นเดียว นะครับ อ่ะได้นะครับ ลูกอมเดี๋ยวครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เส้นนี้ไปซื้อใหม่หมื่นไปแล้วครับข้อละสามพันสามพันสามพันก็เก้าพันแล้วอันนี้สามพันกว่าครับผูกตัวใหญ่ ห่วงเนี่ยห่วงใหญ่แบบเนี้ยพันหนึ่งซื้อไม่ได้ฮะ ครับ เดี๋ยวผมใส่ปิดให้ก่อน อ่ะ โอเค ลูกอมมา ลูกอมบางกระพร้อม ถักเชือกเม็ดหนึ่งเม็ดใหญ่ด้วยนะอันนี้ใหญ่นะครับ พร้อมเลี่ยมเลี่ยมทองสามห่วงก็หมื่นกว่าบาทอยู่แล้ว เลี่ยมทองสามห่วงนี่ หมื่นเลี่ยมไม่ได้แน่นอนอ่ะยกซุ้มสามขา สามห่วง ปิดตาปูนาคได้นะเนื้อเมกะพัดอ่ะคุณต้องดูเมกะพัด เก่าให้เป็นก่อน เห็นไหมฮะผมอะทำ YouTube บ่อยๆนะซึ่งตามซอกนะเขาจะเหนอะ เนี่ย นะเนื้อเมกะพัดเก่าเห็นไหม สองลูกอมหน่อยได้เลย นี่ เก๊กคืนเพิ่มให้สามหมื่น ลูกอมเม็ดเนี้ยนะ ไม่แท้ดูง่ายแบบเบอร์อ้าว ถ้าพร้อมแล้ว นะครับ ไปทีละสเต็ปเลย อยากได้อะไรก่อน พิมพ์เข้ามา พอยุ้ยบางกะปิ นะครับ อุ้ย พอยุ้ยบางกะปิ มีราคาไหมพระยังไม่มีเลยครับพระผมยังไม่มีให้แฟนเพจเลยจะมีราคา ได้อย่างไรเอาวันนี้เอาไหนก็ชุดใหญ่มาแล้วเอาให้ใหญ่เข้าไปอีกสุดๆเลย นี่ นะพอพอคงมาแล้วเอาตะกรุดปูใจไปด้วย ผมเข้าน้ำแป๊บหนึ่งอยากได้อะไรกลับมาผมแบ่งปันให้เลยได้เวลาแล้วครับ แม่ ความสนุกตื่นเต้น มาแล้ว ชินราช หลังยัน ห้า มีย่อยๆเหลืออีกไหมโอ้โหต้องดูเลยชินราชเนี่ยเมกะพัดนี่เก่ากึกเนี่ย
พระองค์ใหญ่ๆบนขวาบนพระอะไร
อันไหนเอ่ย
พระองค์ใหญ่ๆขวาบน
พอขอม อันนี้เห็นไหมพอขอมเนี่ยเขาก็จะมีเนื้อที่เป็นเนื้อว่านเนี่ย เหมือนยี่สิบห้าศตวรรษอะ
ชินราชเขาบอกอีกองค์ครับ
นะ
อีกองค์
อุ้ยมาขยับโต๊ะเข้ามา เออ
พ่อพด
ใช่
ตาสามองค์เท่าไหร่ครับ
ปิดตาสามองค์ลิงขบเท่าไหร่ อ้าวลิงขบสวยๆมีหน้ามีตาเอาไปสี่พัน นี่มีเก๊เยอะด้วยนะลิงขบสวยๆเส้นชัดๆเนี่ยมีหน้ามีตาเอาไปสี่พันบาทครับ พระกีบบัววัดลิงขบ กีบบัววัดลิงขบ เดี๋ยวได้ชมกันทุกองค์แน่นอนเริ่มทำการแบ่งปันกัน วิธีดูกีบบัวเนื้อลิงขบก็ดูเนื้อพระให้ถึงร้อยปีครับ เนื้อร้อยปีก็เทียบเคียงกับเนื้อปูบุญเนื้อปูสุกพระกดหน้าเดียวก็มีลายนิ้วมือกดอันนี้สวย นะสี่พันบาทใครเอาพิมพ์ปิดไป
ที่อยู่ติดกับชินราช
อยู่ติดกับชินราชก็จะเป็นพระแก้ว วัดอนง อ้าวชมพ่อพจน์อ่ะลิงขบ อันไหนถ้าหยิบขึ้นมาแล้วแฟนเพจเงียบๆผมจะหยิบขึ้นไปก่อนนะ พ่อพจน์ เนี่ยผมบอกใครส่งรูปมาใน Google ได้เนี่ย แจกพระฟรีถ้าสวยกว่านี้ ให้ เงิน สองพัน บาท กับคนที่ส่งรูปเข้า inbox เพจผมได้ โอเค ลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม นี่คือหนึ่งในห้าเบญจภาคีลูกอมแห่งประเทศไทย
คุณแผน
ขุนแผนพ่อแทนโอ้ตอนนี้โด่งดังเก็บบ้างครับเดี๋ยวตกขบวน